ปาร์คฮังซอได้งานใหม่แล้ว หลังแยกทางเวียดนาม หลังจากที่โค้ชปาร์ค ฮังซอประกาศแยกทางกับการเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อย โดยโค้ชปาร์คจะทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามสองรายการสุดท้ายพบกับสโมสรโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน รวมถึง เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะเอาแชมป์จากทีมชาติไทยช่วงปลายปี ล่าสุดปาร์คฮังซอเตรียมเปลี่ยนอาชีพจากหัวหน้าโค้ชไปเป็นผู้บริหารระดับ ซี อี โอ โดยมีรายงานว่าโค้ชปาร์ค ฮังซอได้เข้ารับการสัมภาษณ์กับบอร์ดบริหารของทีมยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในศึก เค สอง ลีกฟุตบอลเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย โดยทีมดังกล่าวเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่กำลังเล่นเพย์ออฟยังพื้นที่ขึ้นเคลีกหนึ่งในขณะนี้ ในรายงานระบุว่าเจ้าตัวหมดความท้าทายในอาชีพคุมทีม เลยต้องการที่จะหันไปเอาดีด้านงานบริหารแทน